คลิปสวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายพาเข้า ป่าหน่อไม้นะคะ แต่ว่า เก็บได้แล้วค่ะในป่า แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปลึกนะ นู่นข้างในเห็นอยู่นะ หลายหน่อเลยนะ นู่น ตัว ได้ไหมเนี่ย นี่คือหน่อไม้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยยายเข้าป่าหน่อไม้โอ้ย ลึกๆก็มีเด้อแต่ว่า มาคนเดียวไม่กล้าเข้าไป ออกก่อน โอ้ หิวอะไรแรงแท้นอนหน่อไม้ก็ดี โยนไปข้างนอกก่อน ค่อยไปเก็บ มันมีอยู่ในป่านั่นเยอะแยะแต่ มันมืด ออกก่อน นี่หน่อนึง โอ้จะออกแล้วเห็นหน่อนึงหน่อนึงหน่อนึง จึ๊บ มีอีกบ่ นี่มันแทงมาฮอดข้างนอกนี่ แทงมาข้างนอกเห็นบ่ นี่ มันแทงมาถึงสวนเขาหน่อย คือหน่อไม้ นี่หน่อนี้